ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ พื้นที่นะครับ ด้านหน้าติดคอนกรีตนะครับ มีคลองทิ้งน้ำนะครับ ช่วงหน้าฝน ลักษณะ ชาวไร่ชาวนานะครับ รอบพื้นที่ ก็ปลูกมันทำนานะครับ ที่ดินทั้งหมดนะครับ ที่ดินทั้งหมดสามไร่ นะครับสามไร่ เศษ หนึ่งล้านบาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใน ตำบล หนองสโนอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรี นะครับ มีติดคอนกรีตเลย พื้นที่นะครับ การเกษตร แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย คอนกรีตนะครับ ติดทางคอนกรีตด้านหน้า ด้านข้างมีทางสาธารณะอีกหนึ่งด้านนะครับ สุดที่ดินเลย ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่นี้เลย ล้อมรั้ว นะครับหน้ากว้างมากเลยนะครับ ถ้าติดคอนกรีตอยู่ในเกณฑ์ประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ ด้านคอนกรีตนะครับหน้ากว้างประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ น้ำไฟฟ้าประปาครบ ด้านข้างนะครับ สุด พื้นที่เลยนะครับ ประมาณร้อยเมตรนะครับ ด้านข้างนะครับ ถนน ลูกรังนะครับ หินคลุก ร้อยเมตรนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านแน่นอน พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เลย อยู่ในตำบลหนองสโนอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรี ในพื้นที่ก็ล้อมลวดน้ำ นะครับ ล้อมลวดน้ำ รอบพื้นที่เลยนะครับ มีปลูกต้นมะม่วงปลูก ต้นไม้ต่างๆนะครับประดูนา สะเดา ไล่ๆยางนะครับ ในพื้นที่นะครับ อยู่ในพื้นที่เลย มีไม้ประดู่ ไม้ยืนต้นนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เต็มพื้นที่ ต้นยังไม่ใหญ่นะครับ เพื่อนบ้านก็อยู่ ท้ายแปลงที่ดินเนี่ยไล่ล่างเลยนะครับ ด้านหน้าด้านข้างก็มีนะครับ เพื่อนบ้าน นะครับทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดสามไร่ โฉนดกุดแดงสามไร่กว่านะครับ ค่ายกแปลงนะครับหนึ่งล้านบาทราคาพร้อมหักโอน ทุนท่านใดนะครับ อยู่ในปกมือของท่านนะครับ น้ำไฟอุดมสมบูรณ์นะครับ ไฟ เดินข้างท้ายแปลงนะครับ เพราะว่าด้านท้ายแปลงมีไฟฟ้า ติดหมู่บ้านคนเลยนะครับ ด้านหน้าติดคอนกรีต ไฟฟ้าประปาไม่มีนะครับ ไฟฟ้าประปาตรงนี้ไม่มีนะครับ ต่อได้ในพื้นที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเลย ด้านนี้นะครับไปโรงเรียนไปวัด หมู่บ้านชุมชนนะครับ ห่างจากแปลงที่ดินประมาณหนึ่ง แปดร้อยเมตรนะครับใช้คำว่าประมาณแปดร้อยเมตรมีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับที่ดินแปลงนี้ รอบข้างครับปลูกมันการเกษตรทำไร่ทำนา ลักษณะแบบนี้เลยนะครับอยู่ในอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรีพื้นที่อยู่ บ้านหนองไก่ต่อ นะครับอยู่ในบ้าน โรงเรียนบ้านหนองไก่ต่อ อำเภอ ตำบล หนองสโนอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ พื้นที่สวยมากเลย นะครับในวันนี้นะครับ ได้มาถ่ายวิดีโอให้ดูที่ดินพร้อมล้อมรั้ว หนึ่งล้านบาทสามไร่ ประมาณหนึ่งงานนะครับ ด้านหน้าก็มีคอนกรีตมีคลองทิ้งน้ำนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับน้ำไม่ท่วม ทุนท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลย พื้นที่จะถ้าจะปลูกบ้าน ด้านหน้านะครับ พื้นที่อาจจะต่ำกว่าคอนกรีตประมาณหนึ่งเมตรนะครับถ้าด้านข้างก็เสมอพื้นที่เลยนะครับเสมอพื้นที่เลย โอเคนะครับ ทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ